สวัสดีค่ะ สวัสดีเย็นๆวันอังคารนะคะ พบกันในป่าเห็ดเช่นเคยค่ะ ยุงเยอะมากค่ะ แต่ว่ามีเห็ดค่ะ เต็มไปหมดเลยนะคะ ยังเล็กอยู่ ไอ้ที่กล้องส่องไม่โดนแล้วก็หลังกล้องอีกก็มีนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเก็บตรงนี้ก่อนเลยค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ตัดทำความสะอาดไปเลยนะคะ หมานอยู่หมานอยู่ เข้ามาก็เจอเลย ถอนกองก่อน เอาดอกที่ใหญ่พอเก็บได้มาก่อนนะ เห็ดกลุ่มนี้มีคนมาเห็นก่อนเราแล้ว ปีนี้นะ เพราะว่ามีการเด็ดหญ้ามาปลูกไว้ มาคุมไว้ แต่ว่าพอดีว่า มันเป็นป่าที่เรารู้อยู่แล้ว ไม่ว่าจะปกยังไงจะปิดยังไงก็ไม่มิดก็เสร็จเราอยู่ดีนะ แต่เราเก็บไม่หมดหรอก จะคือรุ่นที่ เล็กๆเราก็จะเหลือไว้ให้เขาด้วยนะ ใครมาก็ได้เก็บว่างั้นเถอะ เราก็เก็บ ไซส์ที่เราคิดว่ามันโอเคสำหรับเรา เพราะว่าเห็ดมันโตขึ้นทุกวันค่ะ ตราบใดที่ฝนไม่ทิ้งช่วง มันก็จะโตขึ้นเรื่อยๆนะ แต่ละวันที่ผ่านไปเห็ดก็จะโตขึ้น เรื่อยๆตามลำดับค่ะ แล้วก็มันจะมีดอกใหม่ๆผุดมาเรื่อยๆนะ ก็ได้กันทั่วหน้าถ้าขยันออกมาเดินนะ ถอนกองแล้วเดี๋ยวตัดขาทีเดียว ตรงนี้ก็มี หน่อยนึง นี่ค่ะ กลุ่มแรก ดอกแรกแหกมาน รีบเก็บรีบกลับค่ะ ยุงเยอะ เยอะมากๆเลยยุง ช่วงนี้สวีเดนมีอากาศร้อนชื้นแล้วก็ฝนตก ทุกวัน วันละนิด มันไม่ได้ตกนานนะในแต่ละวันตก แป๊บๆแล้วมันก็หายไป พอฝนหายปุ๊บแดดมา แล้วก็มีความร้อนแล้วก็ชื้นค่ะ เพราะว่าปกติเป็นคนเหงื่อออกยากแต่ว่าช่วงนี้เหงื่อออก ง่ายมากแสดงว่าอากาศร้อนชื้น มันมีความชื้นแบบนี้เห็ดชอบค่ะโตดีเกิดดี เรียบร้อยค่ะ สาดแล้วใส่ถุงกระดาษ ใบเดิมนะใบเดิมจากครั้งก่อน มันก็ไม่ได้เปื้อนอะไรนะแค่ใส่เห็ดประมาณนี้ เจออีกแล้วอุ้ยกลุ่มนี้ใหญ่ขึ้นมานิดนึง ใหญ่ขึ้นมานิดนึงหลายดอกด้วย หลายดอกค่ะหลายดอก ขายาวอ่ะดูดิ เห็ดเหลืองเหลืองอร่ามสมชื่อ เพราะว่ามันสด เพราะมันสดค่ะ ป่าชุ่มอ่ะ ฝนตกสม่ำเสมอป่าชุ่ม เห็ดสดเหลืองสมชื่อค่ะ เห็ดเหลืองเหลืองสมชื่อ ถ้าฝนไม่ตกถ้ามันแล้งมันก็จะซิดๆนะ นี่ค่ะไม่ต้องหลายดอกก็วาวได้นะถ้ามันสวยและใหญ่ อุ้ย เสียการทรงตัวนิดหน่อย รุ่นนี้เราจะปัด ไม่ล้างน้ำนะรุ่นนี้เราจะปัดอย่างเดียว ถึงบ้านก็ใช้แปรงปัดเบาๆพอ เห็ดมันชุ่มมากไม่ต้องล้างถ้าล้างนี่มันจะ ทำให้เห็ดยิ่งเปียกยิ่งแฉะ เจออีกใกล้ๆกัน ห่างจากเมื่อกี้ประมาณ19ว้า ว้าว้า เอาไว้ตรงนี้ เพราะว่าตะกร้าเราอยู่ตรงนี้นะ มีความรู้สึกว่าตรงนั้นก็มี เพราะมันเคยมีทุกปีนะ เดี๋ยวสำรวจนิดนึง เสร็จแล้วค่อยมาตัดขาทีเดียวค่ะ นี่ไง นี่ไง เจอแล้ว เจอแล้ว นี่ อยู่นี่ค่ะ อยู่นี่ ขาอวบนะ รู้สึกว่าขาจะอวบนะ โอ้ย แมงตอมจมูก นี่ค่ะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง มันอยู่ใต้ไอ้นี่ ใต้หญ้า เก็บแล้วค่ะ เก็บแล้ว เพราะว่าจะกลับไทย3อาทิตย์ กว่าจะได้เก็บอีกนานก็ เก็บเลย เดี๋ยวมันก็มีดอกใหม่ๆเกิดมาอีกตอนเรากลับมานะ เกิดใหม่เรื่อยๆค่ะอุ้ยตรงนี้หลายดอกนะเนี่ย นี่ ใหญ่กว่าเพื่อน ใหญ่กว่าเพื่อนค่ะ ใหญ่กว่าเพื่อน อุ้ย นี่งามค่ะงาม นี่ อยู่ในรู มีความรู้สึกอยู่ในรู นี่ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งจะเสียการทรงตัวละ หลายดอกนะ เหมือนอยู่ในรูเนี่ยเห็นไหม พอแหวกหญ้ายิ่งแหวกยิ่งเจออะ พอแหวกอีกก็เจออีกอะ นี่ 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 อุ้ย อะไรเอ่ย เห็ดหักหรืออะไรหักอะ มันอาจจะหลายดอกติดกัน มันก็เลยแตกหรือเปล่า ไม่แน่ใจ นี่ โอ้ย เปลี่ยนท่าก่อน เมื่อกี้ยืนก้มตอนนี้ นั่งยองๆอุ้ยหลายดอกค่ะหลายดอก โอ้ย เหงื่อออกละ เดี๋ยว อุ้ยนี่ก็มี อุ้ยเยอะเลยเยอะเลย นี่ค่ะเห็นไหมเหลืองๆใต้หญ้านี่ เต็มเลยเต็มเลย เก็บค่ะเก็บ เปลี่ยนมุมนิดนึง นี่ค่ะ โอ้อย่างงามค่ะอย่างงาม อย่างงามค่ะอย่างงามตรงนี้ขอถ่ายเป็นหน้าปกดีไหม อาจจะใช้เป็นหน้าปกนะ3 ดอกตรงนี้ โอ้ยงามงามงาม หมานมากเลย3 ดอกงามงาม เห็ดเหลืองเป็นเห็ดที่คนสวีเดนนิยมที่สุด ความนิยมไม่เคยเสื่อม นิยมทุกยุคทุกสมัยเมื่อ 20 ปีที่แล้ว คนนิยมยังไงทุกวันนี้คนก็ยังนิยมอย่างนั้น มีแต่จะเพิ่มขึ้นค่ะความนิยมไม่มีลดลง โตแล้วนะตรงเนี้ย แถมอยู่ใต้หญ้า ค่อนข้างรกแบบนี้ถ้ารอให้โตกว่านี้มันมีสิทธิ์เน่าเพราะว่า มันโดนอัด อยู่ใต้หญ้าใต้ใบไม้ใบหญ้า มันอากาศมันไม่ค่อยระบาย มันมีโอกาสเน่าสูงค่ะถ้าอยู่แบบเนี้ย ปีที่แล้วมาเก็บแถวนี้ มีจุดที่อยู่ใกล้ๆกันเนี้ย เดี๋ยวเราจะไปดู แต่ว่าเรามาช้าไปนะปีที่แล้วมาถึงเน่าเต็มเลย แต่ว่าเป็นเห็ดที่กลุ่มแบบใหญ่มากอะเยอะมากๆเลยแต่เน่าไป 95% ได้กลับบ้านไม่กี่ดอกรอบนั้น ที่เหลือก็เน่าหมด เสียดายเจอช้าไป พบกันเมื่อสายไป เพราะว่าจุดนั้นเป็นจุดที่ไม่เคยไปเดินแจ็คพอตก็เลยไม่รู้ว่ามันมีเห็ด ส่วนมากเก็บเห็ดเหลืองก็จะไปตามจุดที่รู้ว่ามีเห็ด ถ้าคนไม่รู้จุดก็เดินหาเหนื่อยนะ เดินจน ขาลากไม่เจอเห็ดก็มีเดินทั้งวันไม่เจอเห็ดหรือเจอไม่กี่ดอกก็มีถ้าไม่รู้ จุดเกิดเห็ด นี่ค่ะ อุ้ย นี่ อุ้ย สามกอง สามกอง เดี๋ยวเราเดินไปดู บนนั้นที่บอกว่าปีที่แล้วมาเจอช้าไปตอนเห็ดเขาเน่าไปเยอะเลยอะ ไปดูสิ ว่ามันมาหรือยัง เพราะว่าถ้ากลุ่มนั้นมาเนี่ยนะ เยอะมากๆเลยนะ ถ้ามันมาเนี่ย เหมือนมันจะอยู่แถวนี้นะ เหมือนจะอยู่แถวนี้นะ มันขึ้นเป็นวงกว้าง แต่ยังไม่เห็นอะ ยังไม่เห็นเลยสักกระดอก เดี๋ยวลองเดินสำรวจนิดนึง มันอาจจะมาช้าก็ได้ หรือบางปีจุดที่มันเคยมามันก็ไม่มา แต่ว่าตอนนี้เราเจอแล้วหนึ่งดอกค่ะนี่ นี่แสดงว่ามันมาอยู่ค่ะ มันมาอยู่ นี่ไง โอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย อะไรทิ่มตูดเนี่ย โอ้ย โอ้ย ร้อน โอ้ย เมื่อกี้มองไม่เห็น ตรงนี้มีอีกดอกมั้ง หญ้ามันพรางอยู่ อยู่ใต้หญ้า มันมองไม่ชัด วันนี้ใหญ่ขึ้นมาอีกไซส์หนึ่งนะ เห็ดที่เก็บวันนี้ กลุ่มเนี้ย เมื่อกี้กลุ่มแรกอะเล็กอยู่ อยู่ตรงทางเดิน อันนี้เดินเข้ามา ในป่านิดนึง ทุย ยุง เรียบร้อยค่ะ อัปเดตสักนิดนึงก่อน เดินต่อ ถือว่ามานค่ะ ดอกใหญ่อะ ถือว่าใหญ่อะ โอ้โห อีกกลุ่มหนึ่ง โห งามมากกลุ่มนี้ สองดอกอยู่ตรงนี้ ดอกเล็กๆขึ้นมา จะมี เท่าหัวเข็มกัดไหม โห งามมากเลย นี่ค่ะ โอ้โห มาเป็นคู่ค่ะ รุ่นนี้มาแพ็คคู่ อุ้ย แตกเสียดาย งามค่ะงาม กำลังมา ตัดขา ร้อนมากเลย ได้ถอดเสื้อแขนยาวละ เริ่มเป็นโรคคนแก่ค่ะ ก้มมากก็ปวดหลัง ยืนมากก็ปวดขา นั่งนานก็ ปวดสะโพก ปวดทุกวัน ปวดมากปวดน้อย เอา อัปเดตก่อนเดินออกนะ นี่ค่ะ ขวามือก็คือทุ่งข้าวนะคะ ข้าวฝรั่ง ข้าวบาเล่ ที่เขาเอามาทำเป็นแป้ง ทำขนม ทำอาหาร ทำขนมปังอะนะ ดูเผินๆก็เหมือนข้าวไทยเลย เหมือนมากๆเลยค่ะ เพียงแต่ว่ามันเป็นข้าวสาลีนั่นเองนะคะ ทุ่งข้าวสาลี ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด ข้าว โอ้ย เดี๋ยว ราสเบอร์รี่ ชมทุ่งลวดเจอราสเบอร์รี่ โอ้โห อย่างงามอ่ะ อย่างงามค่ะ ราสเบอร์รี่ อุ้ย ดกด้วย ใหญ่ด้วย เดี๋ยวเราเก็บค่ะ เก็บ นี่ก็คือราสเบอร์รี่ค่ะ กิ่งนี้ไม่เท่าไหร่นะ กิ่ง เดี๋ยวจะให้ดูกิ่งดกๆนี่ โอ้โห นี่ โอ้โห ข้างล่างนู่นอีกอะ ราสเบอร์รี่สวยๆจากป่าค่ะ เกิดริมไร่ไอ้นี่ ไร่ข้าวสาลี เวลาสุกงอมมาเขาจะหวานมากค่ะ ราสเบอร์รี่เนี่ย หวานกว่าบลูเบอร์รี่ ก็หวานพอๆกับสตรอเบอรี่ป่านะ เวลาสุกงอม นี่ค่ะ อันนี้งอมไปนิดนึง อันนี้เราจะชิมนะ อุ้ย หล่นเลย ชิมค่ะ หอมหวานละลายในปาก ป่าซองค่ะ โห เกิดใต้หญ้า วิบากมากเห็ดกลุ่มนี้ คือหญ้ามันขึ้นมาปกคลุมแบบหนาแน่นอะ หนาแน่นมาก เห็ดเริ่มโตแล้วด้วย นี่ ดอกนี้ถ้าจะใหญ่กว่าเพื่อนนะ หญ้าปกคลุมอย่างหนาแน่นจนหมวกเขาบานออกไม่ได้นะ เขาต้องหุบอยู่อย่างเงี้ย เหมือนล่มอะเล็กก็มี เล็กเอาไว้ก่อนนะ เล็กเกินเอาไว้ก่อนนะ ป่าสองนะคะ ตอนนี้ว่าดอกนี้เสียหายเยอะเกินไม่เอา เอาไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บตรงนู้น อุ้ยเดี๋ยวก่อนไปตรงนู้น เอาตรงนี้ก่อน นี่อยู่ตรงนี้เลย นี่ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ นี่ค่ะ เห็นไหม ใกล้ถนนมากค่ะ เสียงรถก็จะดังหน่อยนะ เดี๋ยวเก็บเสร็จเดี๋ยวจะส่องให้ดูรถค่ะ มันใกล้ใกล้อ่ะ คือใกล้มากๆเลย เดิน2 ก้าวก็ถึงถนนน่ะ กลับไปตัดขา เดี๋ยวจะให้ดูถนน โอ้สวยอยู่ สวยอยู่ นี่ค่ะขาค่ะ ใหญ่สุดกลุ่มนี้ อุ้ยเหลืองๆบนนู้นเดี๋ยวไปดูดิ เดี๋ยว บนนู้นอะ เหลืองๆอะ จุดนี้ไม่เคยเจอเห็ดนะเนี่ย อุ้ย จุดนี้ไม่เคยเจอเห็ดนะเนี่ยเป็นปีแรกค่ะ ตรงเนี้ยปีแรกที่เจอเห็ดเหลือง นี่ เจอก็ต้องเก็บสิคะ เริ่มใหญ่แล้วด้วย มาแพ็คคู่ค่ะรุ่นนี้ หมานอยู่หมานอยู่ เก็บเห็ดส่งท้ายก่อนกลับไทย นี่ค่ะ อีกค่ะอีก ใกล้ๆกันเลย จะเรียกว่ากลุ่มเดียวกันก็ได้นะ เดินมา2 ก้าว มันเพิ่งมาค่ะ เพิ่งมาไม่กี่ดอก บริเวณนี้ถ้ามาครบนี่เยอะนะเนี่ย มันเพิ่งมาไม่กี่ดอกค่ะ วางไว้ก่อนสำรวจนิดนึง ปกติมันก็จะเหลืองอร่ามไปหมด นี่ไง นี่ก็อีกดอกนึง มันเพิ่งทยอยมาค่ะ อวบนะ เดี๋ยวฝังนิดนึง พอดีเห็นมีไอ้นี่อยู่ มีเชื้อเห็ดอยู่ จะฝังก็กลัวว่าเราไปขุดไม่นี่ ขุดไอ้ดอกที่กำลังจะผุด เอาใบไม้มาทับไว้แค่นี้ก็พอ สรุปผลงานวันนี้ค่ะ เหลืองงามๆ ถุงย่ามลืมไม่ได้นะ เสร็จแล้วเราก็หาออกแล้วค่ะ ถึงรถก็กลับนะคะ เสร็จสิ้นภารกิจเก็บเห็ดวันนี้ ฮัลล่อนคงเอาไว้รอบหน้าค่ะ รอบหน้าหลังกลับจากไทยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ วันนี้วันอังคารเนาะ ถ้าจำไม่ผิดวันอังคารค่ะ เก็บเห็ดเหลืองวันอังคารส่งท้ายก่อนกลับไทยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ พบกันใหม่หลังจากกลับจากไทยค่ะ สวัสดีค่ะ สรุปเห็ดเหลืองทั้งหมดที่ได้นะคะ ที่จะนำกลับไทยค่ะ อยู่ในถุงกระดาษมาลุ้นน้ำหนักค่ะ 1,734 กรัม หรือ 1 โลกับ 7 ขีดนะคะ เหลืองงามๆค่ะ เห็ดเหลืองต้นฤดูประเทศสวีเดน